iPad Buyer Guide สองพันยี่สิบ อัปเดตกันในเดือนกันยายนนี้นะครับ รุ่นไหนยังคงซื้อได้อยู่ รุ่นไหนควรรอก่อน พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ปัจจุบันนี้มี iPad วางจำหน่ายอยู่ที่ ห้า รุ่นนะครับ ประกอบไปด้วย iPad รุ่นที่ เจ็ด iPad mini iPad Air iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกอย่าง iPad รุ่นที่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้มีทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะครับ ความจุมีตั้งแต่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็น iPad รุ่นแรกเลย รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ เหมาะกับการซื้อไปให้พวกนักเรียนนักศึกษาใช้งานนะครับ เพราะตัวนี้รองรับการทำงานร่วมกับ Apple Pencil แล้วก็สามารถซื้อตัว Smart Keyboard มาเพื่อใช้ในการพิมพ์งานได้อีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ iPad รุ่นที่ เจ็ด เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมรู้สึกว่าทุกคนควรมองข้ามไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่า Apple เตรียมตัวจะเปิดตัว iPad รุ่นที่ แปด ในเร็วนี้แล้วนะครับ ว่ากันว่าภายในสัปดาห์หน้านี้จะมีข่าวคราวหรือเผลอๆ Apple จะวางจำหน่าย iPad รุ่นที่ แปด แล้วก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะหยุดก่อนเลยนะครับ ใครที่จะซื้อ iPad เจ็ด ในช่วงเวลานี้ เนื่องจากตัว iPad แปด นะครับที่มีข่าวลือหลุดออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ อย่างเช่นในเรื่องของการดีไซน์นะครับ iPad แปด เนี่ยก็จะใช้ดีไซน์แบบเดียวกับใน iPad Pro เลย รวมถึงมีการอัปเกรดสเปคให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวสเปคของ iPad เจ็ด เนี่ยตัวชิปประมวลผลยังคงเป็นชิป เอ สิบ Fusion ซึ่งถือว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างเก่าทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามใครที่ซื้อมาแล้วก็สบายใจได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันยังคงยังใช้งานได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็น iPad จอเล็กนะครับ iPad mini นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเช่นเดียวกันนะครับ iPad mini เนี่ยก็เปิดตัวไปได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าก็ยังคงเป็น iPad ที่น่าสนใจอยู่ แล้วก็ดูจากข่าวคราวแล้วนะครับ คิดว่า Apple คงน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยกว่าจะเปิดตัว iPad mini ตัวใหม่นะครับ เมื่อเทียบกับตัว iPad mini สี่ มา ห้า เนี่ย Apple ใช้เวลาเกือบ สอง ปีนะครับ พอมาเป็น iPad mini ห้า ซึ่งสเปคเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาดเล็กเลย การใช้งานค่อนข้างชัดเจนนะครับ เหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เน้นในการอ่าน อีบุ๊ก เพราะว่าขนาดของ iPad mini เนี่ยจะประมาณหนังสือที่เล่มไม่ได้ใหญ่มากประมาณพวก Pocket Book นะครับ มันอ่าน อีบุ๊ก ได้สะดวกกว่านะครับ ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ สอง ความจุนะครับ หนึ่ง ก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นในรุ่น Wi-Fi อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะมีรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทในรุ่น Wi-Fi นะครับ ส่วนใครสนใจซื้อเป็น Wi-Fi บวก Cellular ตัวที่มันใส่ซิมเล่น สี่จี ได้นะครับ ตัว Wi-Fi หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานแล้วนะ ตัว iPad mini เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ True Tone นะครับ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว เรียกได้ว่าตัวสเปคข้างในเนี่ยเหมือนเอา iPad Air มาย่อส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ ชิปประมวลผลเป็น Apple เอ สิบสอง Bionic ซึ่งเป็นชิปที่ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้อง แปด ล้านพิกเซลตัวเดียว รองรับการทำงานร่วมกับ Apple Pencil ตัวแรกนะครับ แล้วก็ รองรับการใช้งานร่วมกับตัวคีย์บอร์ดด้วย แต่ว่าจะไม่ใช่ตัว Smart Keyboard ที่เป็นเคสนะครับ รองรับการทำงานร่วมกับคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธหรือว่าจะเชื่อมต่อเมาส์อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว iPad mini ห้า เนี่ยสามารถชาร์จไฟผ่านช่องพอร์ต Lightning ได้ด้วยนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องของ iPad mini ห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำหนักตัวเครื่องที่เบาที่สุดในบรรดา iPad ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ กับน้ำหนักประมาณ สามร้อย กรัมเนี่ยหนักกว่าพวกสมาร์ทโฟนบางรุ่นแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สมาร์ทโฟนบางรุ่นเดี๋ยวนี้ก็น้ำหนักประมาณ สองร้อย กรัมบวกๆแล้วนะครับ ในส่วนของหน้าจอ iPad mini นะครับก็มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็นอกจากตัวขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วที่ค่อนข้างกระทัดรัดแล้วนะครับ ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็ได้ พี พี ไอ สูงถึง สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ ความสว่างเนี่ยทำได้สูงสุดที่ ห้าร้อย nit นะครับ แล้วก็มีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือ จอภาพเป็นแบบ full lamination นะครับ ที่ตัวกระจกหน้าจอกับตัวแผ่นหน้าจอจริงๆ มันจะแทบไม่มีช่องว่างเลยทำให้การทัชสกรีนพวกนี้มันให้ความรู้สึกที่ดีกว่าตัว iPad รุ่นที่ เจ็ด นะครับ มีการเคลือบแสงกันสะท้อนที่หน้าจออีกทั้งตัวหน้าจอ iPad mini ห้า เนี่ยนะครับ รองรับการแสดงผลแบบขอบเขตสีกว้างแบบ ดี ซี ไอ พี สาม แล้วก็ยังเป็นการแสดงผลแบบ True Tone อีกด้วย โดยรวมนะครับสำหรับผมนะ iPad mini ห้า เนี่ยเป็น iPad ที่เหมาะสำหรับการพกพาเป็นอย่างยิ่งนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ รองรับการจดบันทึกด้วยตัว Apple Pencil ด้วย ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหนังสือ Pocket Book นะครับ มันจะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ในการจดบันทึกเนี่ยอาจจะสู้พวก iPad จอใหญ่ไม่ได้ แต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานในระดับหนึ่งนะครับ มีจุดเด่นมาทดแทนเรื่องของการโฟกัสแทนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น iPad Air หรือว่า iPad Air รุ่นที่ สาม นะครับ ตัวนี้ Apple ก็เปิดตัวมาได้เป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ iPad Air สาม ตัวนี้มาพร้อมกับความจุแบบเดียวกันใน iPad mini เลยอย่างที่ผมบอกไปว่า iPad mini มันคือการเอา Air มาย่อส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น iPad Air ก็จะมีความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ iPad Air เนี่ยมีทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi บวก Cellular ที่ใส่ซิมได้นะครับ ในส่วนของตัว iPad Air สาม เนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็น iPad ที่ค่อนข้างครบเครื่องในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาที่ Apple ยังไม่เปิดตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ นะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาแล้วเหมือนกันนะ ตัว iPad Air สาม นะครับ รองรับการทำงานร่วมกับ Apple Pencil รองรับการทำงานร่วมกับตัว Smart Keyboard นะครับ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีความใกล้เคียงกับตัว iPad รุ่นที่ เจ็ด ที่ราคาถูกกว่ามันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการใช้งานกับอุปกรณ์เสริม สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าในเรื่องของสเปคนะครับ iPad Air สาม มีชิปประมวลผลที่ดีกว่าอย่าง Apple เอ สิบสอง Bionic รวมถึงตัวหน้าจอนะครับ ก็จะไม่มีแกลบบริเวณหน้าจอ ทำให้เวลาที่เราเขียนหนังสือด้วยตัว Apple Pencil นะครับ ก็จะมีการตอบสนองหน้าจอที่ดีกว่า รวมถึงการแสดงผลหน้าจอต่างๆนานานะครับ ดีกว่า ขนาดตัวเครื่องบางกว่า แล้วก็เบากว่าอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น iPad Air สาม เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ถ้าเกิดกรณีที่คุณรีบใช้งาน iPad ในตอนนี้นะครับ สามารถซื้อได้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รีบมากนะครับ ผมแนะนำให้รอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับ น่าจะสักประมาณเดือนตุลาคม ถ้าเกิดตุลาคมเนี่ยยังไม่มีกำหนดการเปิดตัว iPad Air สี่ ก็คิดว่า Apple น่าจะเปิดตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ ทีปีหน้าเลยนะครับ สำหรับคำถามที่ว่า iPad Air สาม ยังซื้อได้อยู่ไหมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเร่งด่วนในการใช้งานเลยนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะต้องเร่งด่วนในการใช้งานจริงๆ ผมว่า iPad Air สาม เนี่ยมันก็ยังคงเป็น iPad ที่น่าสนใจนะครับ ด้วยราคาที่ไม่ได้สูงมากนะ ต่อให้เราซื้อตัวท็อปเลยนะครับ ราคาก็ยังคงใกล้เคียงกับตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วที่เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครซื้อ iPad Air สาม ตัว สองร้อยสิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีส่วนต่างเงินเหลืออยู่เนี่ย สามารถไปซื้อพวก Apple Pencil กับตัว Smart Keyboard ได้ แล้วก็ใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับ โดยที่ในงบประมาณนี้คุณได้แค่ตัวเครื่อง iPad Pro เฉยๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่รีบมากนะครับ ก็ผมว่ารอไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ รอ iPad Air สี่ ที่ว่ากันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าตามาให้เหมือน iPad Pro มากขึ้น รองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมที่มันเป็นมีความโปรมากขึ้นเหมือนกับตัว iPad Pro นะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้ารีบก็ซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รีบรอก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัว iPad Air สาม มาต่อกันที่ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นแรงทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็เป็น iPad ที่มีหน้าตาแตกต่างจาก iPad ที่ผ่านๆมานะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยทำการตัดตัวปุ่ม Touch ไอ ดี ทิ้งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี แล้วก็ตัวหน้าจอเองก็เป็นหน้าจอที่เรียกว่า Liquid Retina นะครับ มีขอบที่บางกว่า iPad ปกติทั่วไป การแสดงผลก็ทำได้ดีกว่าตัว iPad รุ่นก่อนๆด้วยนะครับ เพราะตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ ProMotion Response อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เวลาที่เราใช้งานตัว Apple Pencil บนหน้าจอของ iPad Pro นะครับ จะสัมผัสได้เลยว่ามันมีความลื่นไหลมากกว่าการใช้งานบน iPad Air หรือว่า iPad Gen เจ็ด นะครับ ในส่วนของชิปประมวลผลนะครับ iPad Pro เนี่ยทั้ง สอง รุ่นเลยนะ ทั้ง สิบสองจุดเก้า แล้วก็ สิบเอ็ด เลยนะครับ มาพร้อมกับชิปอย่าง Apple เอ สิบสอง แซด Bionic นะครับ ตัวนี้เป็น เอ สิบสอง เหมือนกัน แต่ว่า Apple ทำการปรับแต่งตัวคอประมวลผลให้มันมากขึ้น รวมถึงตัว จี พี ยู นะครับ จะทำงานได้ดีกว่า Apple เอ สิบสอง พอสมควรเลย ในเรื่องของความแรงนะครับ ณ ตอนนี้ถือว่าเป็น iPad ที่แรงที่สุดเพราะมันเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ด้านความจุมีให้เลือกกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วนะครับ ถัดมาเป็น สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็เป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ในตัว สิบเอ็ด นิ้วนะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ความจุที่สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอามาใช้งานเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะครับ iPad Pro ทั้งรุ่น สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับกล้อง สอง ตัวนะครับ เป็นกล้อง wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide หรือว่าเลนส์มุมกว้างนะครับ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกล้องตัวที่ สาม อันนี้เป็นเซนเซอร์นะครับ ชื่อว่า LiDAR Scanner นะครับ เอาไว้สำหรับใช้งานร่วมกับการเปิด เอ อาร์ พวกนี้นะครับ มันจะสามารถวัดระยะความชัดลึกชัดตื้นของ บริเวณที่เราอยู่ได้ง่ายกว่า แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างเนียนกว่าการที่ไม่มีกล้อง LiDAR Scanner นะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่ Apple iPad Pro สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ รองรับการใช้งานก็อย่างแรกเลยเป็นตัว Magic Keyboard นะครับ หรือว่าตัวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ของ Apple ที่มันหนักๆ แล้วก็มีตัว Trackpad ในตัวนะครับ รองรับการทำงานร่วมกับ Smart Keyboard Folio หรือว่าเคสคีย์บอร์ดแบบธรรมดาที่เป็นคีย์บอร์ดยางนะครับ แล้วก็เป็นฝาปิด กับตัว Apple Pencil ก็จะเป็น Apple Pencil รุ่นที่ สอง เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถใช้ Apple Pencil ตัวแรกกับ Apple iPad Pro ได้นะครับ ต้องเป็น Apple Pencil ตัว สอง ที่ราคาสูงกว่าด้วยนะครับ ด้านพอร์ตเชื่อมต่อนี้ถือเป็นไฮไลท์ของรุ่น Pro เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า iPad Pro เนี่ยมาพร้อมกับช่องต่อแบบ ยู เอส บี Type C ทำให้ในการใช้งานกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆเนี่ยมันมีความคล่องตัวกว่า iPad รุ่นอื่นพอสมควรเลยนะครับ เราสามารถใช้อุปกรณ์เสริมที่เป็น Type C อย่างเช่น การเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ การเสียบ Multiport ที่สามารถต่อจอได้ต่อแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ รวมถึงตัวแอปพลิเคชันใน iPad OS เองนะครับ ก็มีการปรับแต่งมาให้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างอิสระมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับ ด้านเทคโนโลยีหน้าจอของ iPad Pro ทั้งรุ่น สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นจอภาพแบบ Liquid Retina นะครับ ขนาดก็มีให้เลือก สอง แบบนะครับ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยทำได้สูงสุดถึง หกร้อย นิต เพราะฉะนั้นในการใช้งานกลางแจ้งเนี่ยจะได้เปรียบพวก iPad รุ่นอื่นๆนะครับ ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆก็อย่างเช่นการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือ จอภาพเป็นแบบ Full Lamination นะครับ มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อน ขอบเขตสีกว้าง พี สาม แล้วก็การแสดงผลแบบ Two Tone อันนี้ทำได้เหมือนกันหมด ส่วนเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี ProMotion ที่ให้อัตราการ Response สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เวลาใช้งานพวก Apple Pencil มันจะให้ความรู้สึกที่ลื่นไหลกว่านะครับ ชิปประมวลผลตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าแรงที่สุดเลย ส่วนการใช้งานพวกแบตเตอรี่นะครับ iPad เนี่ย Apple ค่อนข้างปรับแต่งมาให้มันใช้งานได้เท่าๆกันหมดเลยนะครับ มันจะเป็น iPad รุ่นแรก iPad mini iPad Air หรือ iPad Pro เนี่ย การใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเป็นใช้งานเล่นเว็บไซต์ผ่านตัว Wi-Fi หรือว่าดูวิดีโอจะใช้งานได้ยาวนานประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเป็นการท่องเว็บโดยการใช้ cellular ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ เก้า ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟนะครับ iPad Pro เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษกว่า iPad รุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่า iPad ปกติเนี่ยเขาจะแถมเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้อยู่ที่ สิบสอง วัตต์นะครับ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ แล้วก็สายเป็น Lightning แต่ว่าตัว iPad Pro เนี่ยเขารองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C อะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ สิบแปด วัตต์ที่ชาร์จไฟได้เร็วกว่าด้วยนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ iPad Pro ทำได้เหนือกว่า iPad หลายๆรุ่นก็คือเรื่องของการบันทึกวิดีโอนะครับ iPad Pro เนี่ยรองรับการบันทึกวิดีโอที่ โฟร์ เค ความละเอียดสูงสุด หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วน iPad รุ่นอื่นเนี่ยจะบันทึกได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับระบบปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ iPad รุ่นอื่นๆเลยนะครับที่ไม่ใช่ตัว Pro เนี่ยจะปลดล็อกด้วยตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ส่วน iPad Pro เนี่ยจะปลดล็อกด้วยการปลดล็อกผ่านทาง Face ไอ ดี นะครับ เพราะตัวนี้เข้ามาพร้อมกับกล้อง True Depth แบบเดียวกับใน iPhone สิบ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการถ่ายภาพบุคคลหรือว่าการเซลฟี่นะครับ iPad Pro จะสามารถถ่ายภาพแบบ Portrait ที่มันละลายฉากหลังได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของระบบเสียงนะครับ iPad ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลำโพงแบบคู่อยู่บริเวณด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ก็เป็นสเตอริโอแบบนึงนะ แต่ว่าถ้าเป็น iPad Pro เนี่ยเขาจะมีลำโพงด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อยู่ด้านบน สอง ตัว ด้านล่าง สอง ตัว เวลาใช้งานก็จะปรับแต่งเสียงได้ตามรูปแบบการถือนะครับ มันจะถือแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย เสียงเบสจะยิงบริเวณด้านล่างเสมอนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ iPad ทำได้ดีในเรื่องของระบบเสียงนะครับเช่นเดียวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ iPad Pro เป็นรุ่นเดียวในตอนนี้ที่รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มาตรฐาน Wi-Fi หก นะครับ ส่วนรุ่นที่เหลือเนี่ยนะครับรองรับการเชื่อมต่อแค่ Wi-Fi ห้า หรือว่า Wi-Fi เอ ซี เท่านั้น สิ่งที่เหมือนกันของ iPad ทั้งหมดนะครับ ก็คือเรื่องของระบบปฏิบัติการตอนนี้ยังเป็น iPad OS สิบสาม อยู่นะครับ แล้วก็ทั้งทั้งหมดที่ผมว่ามาเนี่ยสามารถอัปเดตไปต่อที่ iPad OS สิบสี่ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อ Apple เปิดให้ iPad OS สิบสี่ มีการอัปเดตอย่างเป็นทางการ รุ่นพวกนี้สามารถอัปเดตได้ทันทีเลยนะครับ จะเห็นว่า Apple นะครับวางจำหน่าย iPad ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในเรื่องของตัวราคาเองนะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ถูกไปจนถึงตัวแพงเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับในการเลือกซื้อเนี่ยผมเชื่อว่าปัจจัยสำคัญก็ยังคงอยู่ที่ราคาอยู่ดีนะครับเลือกซื้อให้เหมาะสมกับตัวงบประมาณเองนะครับเริ่มจากตัว iPad รุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับสำหรับในกรณีที่มันกลายเป็น iPad แปด ไปแล้วนะครับราคาผมคิดว่าคงจะใกล้ๆของเดิมนะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับก็เหมาะกับน้องๆนักศึกษานะครับที่ต้องการใช้งาน iPad ไปสำหรับเปิดเอกสารต่างๆเปิดพวก พี ดี เอฟ PowerPoint นะครับต้องการจดบันทึกนะหรือว่าต้องการไปใช้พิมพ์งานบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ iPad รุ่นที่ แปด หรือว่า iPad เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอหรือว่าเป็นการใช้งานที่มากกว่านั้นนะครับก็อาจจะต้องอัปเกรดขึ้นไปอีกทีหนึ่งไปเป็นตัว iPad Air นะครับซึ่งจะเป็น iPad ที่เรียกได้ว่าทำมาค่อนข้างสมดุลนะครับเหมาะกับผู้ใช้งานระดับเบื้องต้นด้วยที่มีงบประมาณสูงหน่อยผู้ใช้งานกึ่งโปรนะครับหรือคนที่เอามาใช้งานในการทำงานจริงๆจังๆนะครับ iPad Air ก็ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอที่ดูนานๆก็สบายตานะครับเอามาใช้ตัดต่อวิดีโอได้ด้วยตัวชิปประมวลผลที่ค่อนข้างแรงนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับตัว Pro มากๆนะครับเพราะฉะนั้น iPad Air เนี่ยถ้าเกิดงบประมาณถึงผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ในกรณีที่มีงบประมาณถึงแต่ว่างบประมาณจำกัดนะครับแล้วก็ลังเลระหว่าง iPad Air กับ iPad Pro นะครับคิดง่ายๆเลยนะครับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วกับ iPad Air เนี่ยนะครับในรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันนะสมมุติว่าเรามีงบประมาณอยู่ที่ตัว iPad Pro นะครับถ้าเกิดเราไม่ซื้อ iPad Pro เรามาซื้อเป็น iPad Air เนี่ยจะมีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนต่าง หนึ่งหมื่น บาทที่ประหยัดไปได้เนี่ยเราสามารถไปซื้อ Apple Pencil นะครับไปซื้อตัว Smart Keyboard มาใช้งานได้เลยนะครับก็ทำให้ iPad Air ที่เราซื้อในงบของ iPad Pro เนี่ยนะครับทำงานได้ค่อนข้างจริงจังมากขึ้นนะครับมีคีย์บอร์ดไว้พิมพ์มี Apple Pencil ไว้จดแต่ว่าในงบประมาณนี้ถ้าไปซื้อ iPad Pro นะครับแน่นอนว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ Apple จะมีนะตอนนี้สำหรับตัว iPad นะครับแต่ว่าก็ในงบประมาณนั้นก็จะจบแค่ตัว iPad Pro อย่างเดียวแล้วก็ต้องไปซื้อ Apple Pencil แยกอีกประมาณ สี่พัน กว่าบาทซื้อ Smart Keyboard Folio อีก ห้าพัน กว่าบาทนะครับก็ต้องมีเงินอีกประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะใช้งาน iPad ได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับปิดท้ายที่ตัว iPad Pro นะครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยอยู่ประมาณสองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือซื้อตัว สิบเอ็ด หรือว่าซื้อ สิบสองจุดเก้า นิ้วดีนะครับส่วนตัวผมเองเคยใช้มาทั้ง สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสองจุดเก้า นะครับความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ iPad ตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานเป็นแท็บเล็ตมากกว่าก็คือใช้หน้าจอนิ้วทัชสกรีนนะครับมีการจดบันทึกอะไรพวกนี้ส่วนตัว สิบสองจุดเก้า เนี่ยจะเหมาะกับผู้ใช้งานที่เป็นระดับโปรขึ้นไปหรือว่าต้องการใช้งานจริงจังมากขึ้นนะครับอันดับแรกเลยคือตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับขนาดมันจะพอดีกับกระดาษ เอ สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เอามาใช้ในการวาดภาพนะครับสำหรับคนที่เป็นศิลปินหรือว่าทำงานด้านการดีไซน์การออกแบบนะครับการวาดลงไปบน iPad Pro เนี่ยคุณจะคิดสเกลค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าขนาดมันพอดีกับกระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะครับแล้วก็สมมติคนที่เอาไปใช้ทำงานเนี่ยในการเปิดพวก multitask ต่างๆแบ่งสองหน้าจอหรือว่าทำแอป Split ขึ้นมาเนี่ย iPad Pro สิบสองจุดเก้า มันจะทำงานได้ดีกว่า iPad สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าตัว iPad Pro สิบเอ็ด มันขนาดหน้าจอมันถือว่าค่อนข้างเล็กเกินไปสำหรับการแบ่งหน้าจอนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณอยู่ดีนะครับว่างบประมาณคุณเหมาะสมกับ iPad ตัวไหนนะครับส่วนประเด็นที่สองสำหรับกรณี iPad Pro นะครับช่วงนี้พวกร้านค้าต่างๆที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Apple นะครับก็ได้เอา iPad Pro รุ่นปี สองพันสิบแปด มาวางจำหน่ายแล้วก็ทำการลดราคาไปซะโอ้โหราคาดีทีเดียวเลยนะครับก็มีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผมจะซื้อ iPad Pro สองพันสิบแปด ดีไหมหรือผมจะมาซื้อ iPad Pro รุ่น สองพันยี่สิบ ดี เพราะราคาที่ปรับใหม่เนี่ยก็ถือว่าต่างกันเยอะพอสมควรนะครับก็ส่วนตัวผมนะครับ iPad Pro ทั้งรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ปี สองพันยี่สิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับสิ่งที่แตกต่างไปอ่ะก็จะมีแค่ตัวกล้องนะครับตัวกล้องของ iPad เนี่ย ถ้าเป็นตัว Pro สองพันสิบแปด จะมีกล้องเดี่ยวแต่เป็น Pro สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็นกล้องคู่พร้อมกับตัว LiDAR Scanner นะครับก็อันนี้เป็นหนึ่งจุดที่แตกต่าง สอง ก็คือเรื่องของชิปประมวลผลนะครับ Apple iPad Pro สองพันสิบแปด เนี่ยจะเป็นชิป Apple เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับส่วนตัว iPad Pro สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็นชิป Apple เอ สิบสอง แซด ซึ่งมีการปรับแต่งมานะครับ เอ สิบสอง แซด แรงกว่า เอ สิบสอง เอ็กซ์ แต่ว่าไม่ได้แรงกว่าจนเห็นภาพชัดขนาดนั้นนะครับมันยังคงมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคิดว่างบประมาณจำกัดแล้วก็ราคาของ iPad Pro สองพันสิบแปด มันปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าในความใกล้เคียงของตัวสเปคเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Pro มากๆเลยถ้าเกิดหาราคาที่แตกต่างกันสักประมาณสัก ห้าพัน ถึง หกพัน บาทได้ผมมองว่า iPad Pro สองพันสิบแปด เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์เสริมของ iPad Pro สองพันสิบแปด ราคาถูกลงมากๆแล้วหากใครต้องการซื้อมาใช้งานร่วมกับ Magic Keyboard นะครับที่มันเป็นชุดคีย์บอร์ดพร้อมกับตัว Trackpad นะ iPad Pro สองพันสิบแปด สามารถใช้งานตัว Magic Keyboard ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเบ้ามันเท่ากันนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ iPad Buyer Guide สองพันยี่สิบ นะครับอย่างไรก็ตามนะสรุปอีกทีนึงนะครับตัวที่ควร skip ไปก่อนก็คือตัว iPad เจ็ด นะครับไม่ควรซื้อตอนนี้เลยรอ iPad แปด จะดีกว่านะครับซึ่งถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับ iPad แปด เปิดตัวออกมาแล้วนะครับผมก็จะมาทำวิดีโอบอกข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีนึงนะครับส่วน iPad Air สาม เนี่ยอันนี้ถือว่าคาบเกี่ยวนะครับมันอยู่ในช่วงระหว่างที่จะออกตัวใหม่ในช่วงเวลาข้างหน้านี้ซึ่งก็ไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อแล้วหาราคาดีได้ผมว่ามันก็ยังคงเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่ส่วน iPad Pro นะครับถ้าเกิดงบประมาณคุณถึงเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมันเป็น iPad ที่ดีที่สุดเท่าที่ Apple มีในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงกลางปีเนี่ยน่าใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะเปิดตัว iPad Pro ตัวใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่สามารถซื้อได้เลยนะครับ